สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องขุนบมชัยกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองยู ฮู ฮูโอเค อ่ะอ่ะอ่ะใครใคร อ่ะ วันนี้เรา วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดจากสึนามิ ห้าชั้นให้ได้นะครับ อ่า เราอยู่กันในแมปเอาชีวิตรอดจากสึนามินะครับ ซึ่งก่อนจะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจในการ อ่า เป็นกำลังใจในการให้ผมเอาชีวิตรอดต่อไป และมีชีวิตอยู่ต่อไปด้วยนะครับ นะ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ผมมีชีวิตอยู่ต่อไปนานๆนะ โอเค ถ้ากดหมดแล้วก็ นะ รอให้สึนามิมันมาก่อนนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวเรากำลังลงไปเล่นด้วยนะครับนะอย่าลืมกดไลค์นะ ผมจะได้มีชีวิตรอดต่อไป อย่าลืมกดนะครับ อ่า อุ้ย หมวกคนนี้น่ากินดีจัง <laughs> น่ากินมากเลยหมวก ไหนต่อตัวกันหน่อย ขอต่อตัวหน่อย ขอต่อตัวหน่อย ฮ่า เฮ้ย คุณผู้ชมเห็นแบบด้านล่างไหม เฮ้ย ผมอยากเล่นบ้างอะ ผมอยากเล่น เอ้า ทำไมเขาเขาหล่นลงไปแล้ว ทำไมผมไม่หล่นลงไปด้วย อ้าว ทำไมผมไม่ได้เล่นน่ะ ผมไม่ได้เล่นน่ะ ทำไมวะ ผมไม่ได้เล่นน่ะ โอ้ ก็ดู มันเป็นเมืองด้วยนะ โอเค พวกเขาไม่รอด เป็นไงล่ะ เบคอน สมน้ำหน้าเลย เฮ้ย ตายไปเลยไม่ยอมให้เล่นด้วย นะครับ แบบก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรา เอาชีวิตรอดจากสึนามินะครับ นะ ถ้าทุกคนได้เข้ามาเล่นแล้วเนี่ย ผมก็ขอให้ทุกๆคนที่อยู่ในอยู่ข้างๆตัวผมเนี่ยรอดจากสึนามิไปด้วยนะครับ นะ ผมขอให้ทุกคนรอดไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวผมได้คะแนนมาเจ็ดสิบคะแนน ได้ไง ผมไม่ได้เล่นเลยนะ คุณผู้ชมเมื่อกี้เห็นใช่ไหม ผมไม่ได้เล่นเลย แล้วผมได้คะแนนมาได้ยังไงนี่ ดูจากขวาล่างเฮ้ยซ้ายล่างซ้ายล่าง ผมได้คะแนนมาได้ยังไง เลือกเมืองที่ถูกทิ้งร้าง ฮ่า อ่ะเดี๋ยวยืนตรงนี้ก็แล้วกัน จะได้เล่น สักที นี่ โอ้ย เจ็บ อ่ะ อ้าว อ้าว เฮ้ย เพื่อน ไม่รอกันเลย ไม่รอกันเลย เบื่อ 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 เออ สมน้ำหน้า ตายไปเลย ผมอยากเล่นบ้างอ่ะ ไม่มีโอกาสได้เล่นเลย นะ โอเค อ๋อ ดูสิ สำรวจแถวนี้ก่อนสิว่า มีอะไรบ้างนะ อ๋อ คุณผู้ชมครับผมอยากเล่นมากเลยอ่ะ เขาไม่ให้ผมเล่น หรือว่าผมต้องยืนตรงเนี้ย อ่ะ ยืนตรงนี้แหละ ดึด เดี๋ยวสักพักผมได้คะแนนชัวร์ คุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหม พอสักพักพอเกมจบปุ๊บ ผมจะได้คะแนน ใช่ไหม <laughs> อืม คลิปนี้ก็ อาจจะยาวเลย เพราะผมอาจจะไม่ได้เล่นยาวๆเลย เออ ทำไมพวกเขาได้เล่นนะ ผมไม่ได้เล่นเนาะ ทำไมวะ ผมอยากเล่นบ้าง อ้าว Yes very good broadcasting พูดอะไรก็ไม่รู้ ไป กระโดด เย้ เราขึ้นมาได้แล้ว ไหน สึนามิมายัง น่าดูเหมือนว่าตอนนี้เพื่อนแต่ละคนก็หาที่ยืนของตัวเองเจอแล้ว เฮ้ย สึนามิมาแล้ว สึนามิมาแล้ว เฮ้ย รอดไหม รอด รอด ผมรอด นะ ที่เหลือก็ตาย เห็นบนดูนไหม ชื่อ ชื่อลอยมาเลย เย้ ผมรอด ยูฮู ฮู ผมรอดเรียบร้อย เย้ เย้ เยี่ยม ผมรอดแล้ว โอ้ย ผมได้มา ผมได้เงินมาตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบบาท โอ้ ไม่ใช่ดิ คะแนนหนึ่งร้อยสี่สิบคะแนน ไงเพื่อน น่ากินมากเลยนะ หัว <laughs> บนหัวน่ากินมาก อะไรเพื่อน อ้าว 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 เพื่อนหายไปไหน อ๋อ สึนามิ อ่า เรียบร้อย พลหนึ่งศูนย์เก้าสี่สี่ เฮ้ย พลหนึ่งศูนย์เก้าสี่สี่สอง รอดจากสึนามิ อืม โอเค ออกไปเลยไอ้ โอ้ อ่ะโอเค ออกเดี๋ยวแล้ว ทำไมผมทำไมผมนั่งอ่ะ ยึด เพื่อน เพื่อนทิ้งอีกแล้วเหรอ อ๋อนั่นไง ว่าแล้วอ๋อ เข้าใจแล้วทำไมเพื่อนทำไมถึงเราลงหลังเพราะว่าเพื่อนบางคนยังไม่ได้เล่นไงเพื่อนบางคนอยู่บนนี้ทีเนี้ย เราได้เล่นทีนี้รอบต่อไปเราไม่ได้เล่นแล้วเพื่อนก็ได้เล่นไงโอเคเข้าใจแล้ว นะเมื่อกี้ผมไม่ได้เล่นสองตาติดเลยได้ไง อืม อะไรนั่นนะ ไปซื้อสปริงดีกว่า ผมอยากได้สปริงมาก นี่ไงสปริง นะ ของ ไอเทมจะหายเมื่อคุณตาย ตอนนี้เรามีสองร้อยสิบคะแนนเราซื้อได้ อ้าวผมซื้อไม่ทัน แต่ไม่เป็นไร ค่อยคราวหน้าก็ได้ คราวหน้าที่ผ่านนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอะไร เป็นอะไรตรงนี้ เอานี่ไงได้มาแล้วได้มาแล้ว ผมได้สปริงมาแล้ว นะผมได้สปริงมาแล้ว ใช้หน่อย ยู วัด นี่นี่นี่ขึ้นไปบนหลังคาขึ้นไปบนหลังคา เดี๋ยวทำไมผมขึ้นไม่ได้ โคตรแย่ แย่มาก กระโดดสูงเกิน no ผมไม่รอดชัวร์ ทำไมผมเข้าไม่ได้ทำไมผมเข้าไม่ได้มันติดอะ มันติดอะไร โอ้ ผมเข้าไม่ได้ แล้วเกมก็ค้าง โอเคครับมาเมื่อกี้นี้เซิร์ฟล่มครับเมื่อกี้นี้เซิร์ฟล่ม ใช่เมื่อกี้เซิร์ฟล่มจริง โอเค เมื่อกี้นี้เซิร์ฟล่มครับ นะ กลับมาแล้วครับกลับมาอยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมครับ อ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ เงินผมหายหมดเลย เออ Robux ด้วย โอเค อ๋อ ด่านนูบ ด่านนูบ ด่านต่อไปคือด่านนูบ โอเค เตรียมตัว เตรียมตัว ผมอยากเล่น ด่านนี้ ผมอยากเล่น อ่า <laughs> ไม่ได้เล่นอ่ะ อยากเล่น ผมอยากเล่นด่านนูบ ไม่เคยได้เล่นเลย โอ้ย ดวงอะไรมันจะแย่ขนาดนั้น โอ้ย ผมดวงแย่มากเลย ดวงไม่มีด้วย โอ้ย ยอมตายดีกว่า คุณผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับ ที่ผมพูดไปตอนนั้น อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมรอดต่อไปด้วยนะครับ นะ ตอนนี้ผมไม่มีกำลังใจเลย ไม่มีกำลังใจในการเล่นแล้ว ไม่ไหว ผมอยากเล่นมากเลย ด่านนู้นไม่เคยได้เล่นเลย โคตรเศร้าเลย อีกอย่าง คะแนนเราหายหมดเลย เฮ้ย ทำไม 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 หายเพื่ออะไร เฮ้ย พล หนึ่งศูนย์เก้าสี่สี่สอง เฮ้ย คราวนี้จะได้เล่นแล้ว อ้าว เฮ้ย เอาได้คะแนน <laughs> ได้คะแนน ได้คะแนน อยู่ดีได้คะแนนเฉย ได้คะแนนเหมือนเขา เฮ้ย อย่างนี้ก็ดีสิ ต่อไป ซากปรักหักพัง อย่าบอกนะว่าไม่ได้เล่น เออ ได้เล่น นี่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 ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น รีบ รีบเดิน รีบเดิน ไป go What's this good for? Market พูดอะไรวะ ไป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  ขึ้นขึ้นขึ้น เออ ขึ้นเรียบร้อย เพื่อน เพื่อนผลักทำไม เพื่อนนิสัยไม่ดี โอ้โห โอ้ย เพื่อนแย่มาก เพื่อนมันผลักเราลงมา เฮ้ย แก ใครก็ไม่รู้ เฮ้ย ผลักเราทำไม แล้วแล้วซื้อกล้วยมาแกล้งเพื่อนทำไม ฮะ ทำไม ทำเพื่ออะไรฮะ เฮ้ย นี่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 โดนไปเลย นี่กระทืบหน้าไปเลย โอ้ย สมน้ำหน้าไป แกล้งใช่ไหม เออ ออกเซิร์ฟไปเลย มาแต่อย่างน้อยก็มีคนคนนี้อยู่ก็คือ นี่คนเดิมเลยนี่ อะไร map map อะไร อ๋อ บ้านแบบ ใช่เวลาไหมเนี่ย ใช่เวลา นี่มันใช่เวลาอยู่ในแบบนี้ไหม ผม ไม่มีอารมณ์จะเล่นแล้วอ่ะ คุณผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ไป let's go เดี๋ยว เฮ้ย ขึ้น ขึ้นมาได้แล้ว อ่า เราผ่านครับ เรารอด เรารอดจากสึนามิได้แล้ว เย้ เย้ let's go yes what is it for ฮ่าฮ่าฮ่าบอกแล้วผมมัน professional เฮ้เฮ้เต้นโชว์เลย ฮ่าฮ่า สึนามิจะจบลงในเจ็ดวิหกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์โอ้โหรับนับเร็วเกิน yes ได้เงินมาแล้ว มา ไม่ต้องซื้อของแล้ว ไปตัวเปล่านี่แหละเฮ้ยแต่ซื้อสปริงไปก่อนดีกว่าเพราะว่า เผื่อ เผื่อด่านเมื่อกี้ไงที่ว่าเราสามารถกระโดดขึ้นหลังคาไปได้เลย โอ้ยแล้วเพื่อนมันวางกล้วยทำไม เฮ้ย Minecraft Minecraft เหรอ เดี๋ยวซื้อก่อน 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 ซื้อก่อน no มาเข้าบ้านกัน รีบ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 ขึ้นไป ขึ้นไป เราอยู่กันในแบบ Minecraft นะครับ ทุกๆอย่างต้องเอาชีวิตรอด เพราะ Minecraft มันเป็นเกม Sandbox เย้ ว้าย ผมควรซื้อสปริงแต่แรกนะ ไป ไปเอาสปริงกันเลย เพื่อนอย่าซื้อกล้วยมาวางเล่นสิ เบื่อ เบื่อเพื่อนนะ เพื่อนมันซื้อกล้วยมาวาง คุณตาย มา ได้มาแล้ว เราได้สปริงมาแล้ว yes คุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวขอก่อนอื่นเก็บสปริงไว้ก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวไม่งั้นถ้าเราถือไว้อีกเนี่ย เรื่องร้ายๆอาจจะเกิดขึ้นก็ได้แบบเซิร์ฟล่มอีกที <laughs> นั่นแหละเซิร์ฟอาจจะล่มอีกก็ได้ เอาชีวิตรอดได้ เพื่อนจะวางกล้วยทำไม ซื้อมาทำไมอ่ะ คนอื่นเขารำคาญกัน นายใช่ไหม ไอหัวขนม เหลือ อีกละ ทำไมเพื่อน เฮ้ย อมองกุส มา ได้ใช้แล้ว ผมขึ้นไม่ได้ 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 สปริงนี่มันช่วยอะไร อะ ผมแตก เอื้อ สปริงนี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย โคตรแย่เลย ไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวอีกสักตาหนึ่งก็แล้วกันนะ ผ่านเอาอีกสักตาหนึ่ง ถ้าผมชนะ ผมจะปิดคลิป ถ้าผมไม่ชนะ ผมก็ปิดคลิป ผมไม่มีกำลังใจแล้วอ่ะ ทุกคนไม่ยอมกดไลค์เลยอ่ะ ทุกคนไม่ยอมกดไลค์เลย ทำไม กดสิ เป็นกำลังใจให้ผม นะ เออ ทำไมคนนี้ ทำไมคนนี้ skin ไม่โหลดนะ สงสัย skin เขาเป็นอย่างนี้มั้ง เออ อ๋อ โหลดแล้ว โอ้ย เต็มหน้าจอเลย เฮ้ย Among Us Among Us ไง Among Us skin Among Us เขามีด้วยเหรอใน Roblox <laughs> โอเค เฮ้ย อืม แบบเดิมเลย เฮ้ย แต่ว่าได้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  แบบนี้เอาเอา เอาแบบนี้ ผมจะเล่นแบบนี้ ผมอยากจะเล่นแบบนี้ ผมจำได้ เราสามารถปีนขึ้นต้นไม้ได้แล้วเราไม่ตาย อ่า โอเค <laughs> สงสัยมีแค่ map เดียวมั้งที่ผมเล่นได้ ฮะ เป็นไงล่ะ ผมมัน professional แบบนี้ แบบนี้ผมมันเป็นโปร นะ ก็ สำหรับคลิปนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า และ part หน้าด้วยครับ ผมจะกลับมาเล่นอีก map นี้ผมจะกลับมาเล่นอีก ผมเริ่มชอบมันแล้ว นะ สวัสดีครับ bye bye อู้ ได้มา อู้ ได้เงินมาหนึ่งร้อยสิบบาท โอเค ได้เงินมาเยอะอยู่ โอเค bye สวัสดีครับ แค่มันเปิดเพลงแถวนี้วะ